ไว้ยิ้มไว้หนึ่งสองสาม
Smile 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 smile
ยิ้มไว้ยิ้มไว้ทุกคนยิ้มไว้
เอามองหน้ากันมองหน้ากัน
สวยจับมือกันจับมือกัน
เดี๋ยวเอาเวลไปไว้ด้านนี้ไหม
ดีดีสามซบกันเอาหัวไปซบกัน
เขาจะยืนแล้วเขาจะยืนแล้ว
ว้าว ก๊อฟ
เป็น
เฮ้ย
สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่อง FAMILY SRITHAPTHAI นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ
เจ้าสาวเริ่มทำแน่แล้วนะ
ก็ถ่ายเสร็จที่หนึ่งแล้วครับ ก็มาอีกที่หนึ่งนะครับ
ทำอะไรพี่
หลุม
สวยเลยพอ
ตรงนั้นมันลึกอยู่นะ เราเตี้ยนะอย่าลืมว่าเราเตี้ย
ไปเลยมีน
สู้สู้
สู้ก็สู้สู้
ผมยืนข้างนี่บังไหมได้ไหม
พี่ต้องเข้าไปอีกนิดนึง ขวาอีกสวย โอเคเกาะไว้จ๊อบเอามือขึ้นมาเท้า เท้าอย่างนี้เลย ถูกต้อง3 2 1เฮ้ยแสงสวยมาก1 2 3หันมองหน้ากันทีนึง ชะโงกเยอะไปเอาหน้ากลับไปนิดนึง ตากล้องตามไม่ได้เดี๋ยว โอเคนะ1 2 3สวยเลยว่ะขอถอยหลัง
เอาเขาหยอกเจ้าบ่าว สลัดน้ำเสร็จเจ้าสาวค่อยไปนะ3 2 1เสร็จเลย น้อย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 
มีนเอ้ย
โอเค
เดี๋ยวคะแนนเซล แป๊บนึงนะยืน อย่าทำให้น้ำมัน
ปอน5 6ใช่ไหม
ใช่ อย่าทำน้ำติงนะพี่
อย่าทำน้ำติง
โอ้
อยู่เฉยนะครับ
เดี๋ยวนะพี่หาทำเรือยืนดีๆก่อน
ได้มันจะได้สะท้อน
เข้าไหมนี่ ตรงนี้
ไม่ติดไม่ติดแต่ว่ายืนนิ่งๆให้ผมแป๊บนึง
โอเคเอาเลย
บ่าวสาวขอ
จม
เอ้ย
นิ่ง
ไม่ต้องกลัวแล้วมีนเดี๋ยววิดีโอไม่ได้เว้ย
จ้อมาจ้อมาเท้ามาเหมือนเดิม
สวยสวย
ดินมันอันนี้
มันขึ้นนั่งได้ไหมครับเนี่ย
อ้าวนิ่งแล้วนิ่งแล้ว
เอาปอนถ่ายปอนนิ่งแล้วปอน
ผมไม่ได้เอาช้างนิ่งผมเอาน้ำนิ่ง
มันนิ่งไม่ได้หรอก
ไปแล้ว
ขึ้นนั่งได้ไหมครับเนี่ย
นั่งตรงไหน
ขอซบทั้งสองคนเลยเจ้าบ่าวก็ซบเจ้าสาวก็ซบพี่หลบหลังช้างผมนี่
เปลี่ยนกางเกงไหม
เอาพี่
เปลี่ยนเกงอันนี้แหละนี่แหละ
เอาพี่ซบก่อนพี่ซบผมก่อน
แบบเดียว
3 2 1ซบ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 เลยซบเลย
ยิ้มไว้ยิ้มไว้จ๊อบซบเข้าไป
หลับตาหลับตาหลับตา
หลับตาหลับตายิ้มหลับตาดีดีดี
เดี๋ยวนะ
หลับตาไว้จ๊อบ
นิ่งแล้วนิ่งแล้วเขานิ่งกันแล้ว
1 2 3หลับตาหลับตาหลับตายิ้มหลับตายิ้ม
เดี๋ยวนะขอเทคเข้าวิดีโอเข้านี่3 2 1เหมือนเดิม
ไปแล้วพี่
เทคหนึ่ง
เฮ้ยเท่นะพี่โอ้โหเท่นะเมื่อกี้
โอ้กล้องจะเปียกเลย
เฮ้ยโคตรเท่เลย โอเคมาพี่ขอนั่งได้ไหมพี่
นั่งข้างบนเลยนะ
ได้ไหม
ได้นั่งสองคนเลยวะ
ได้สองคนไหวไหม
ได้ต้องไปนั่งในน้ำนะ
นั่งในน้ำไม่ได้
ต้องไปให้ข้างไปนอนในน้ำเพราะว่ามัน
อ๋อได้
มันขึ้นลำบากนั่งนอนแถวนี้เลยนี่
ได้ครับได้
นอนให้เขานอนลงหน่อยครับ
นั่นแหละให้นอน
ได้
ใครขึ้นก่อน
พี่จัดเลย
ผมดีกว่า
เดี๋ยวเราขึ้นด้วย
ผู้หญิงขึ้นก่อนไหม
ใช่
ได้ครับ
ขึ้นก่อน
ผู้หญิงอยู่ข้างหน้าผู้ชายอยู่ข้างหลัง
โอ้ยที่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยยกไปโอ้ย
โซย
เอามา
ขอขึ้นหน่อยนะคะ
เดี๋ยวให้ผู้ชายขึ้นก่อนดีกว่าไปรับผู้หญิงข้างบนง่ายกว่าผู้ชายจะอยู่หน้าหรืออยู่หลัง
ผู้ชายอยู่หลังครับ
เอาอยู่หลังเออเอาโอบมาดีกว่าใช่
ผู้ชายอยู่หลัง
ผู้ชายมาแล้วครับถอยผู้ชายมาก่อนเลยครับถอยเอาลง
ไป
ผู้ชายมาก่อนครับ
กดนะ
เหยียบขาขึ้นเลย
เฮ้ยตอนเหยียบต้องมาแหละ
โอ้โหโคตรสวยอะ
ให้เขาขึ้นก่อนไหมเขาน่าจะ
ขึ้นไปครับขึ้นไปขึ้นไปเอานี่เอานี่ไม่ถีไหม
เจ้าสาวอยู่ข้างหน้าครับ
น่ารัก
เอานี่ดึงไปเลย
โอ้เจ้าสาวดูมืออาชีพจังวะ
เจ้าสาวเอาขามาฝั่งนี้สองข้างเลยก็ได้
เอานี่
เจ้าสาวไม่ต้องคล่อมก็ได้เอาขาพาดมาโอเค
เอานิ่งเดี๋ยวนิ่งเอาถ่ายท่านี้ก่อนเอา
ได้เอาท่านี้เลยโอบมาจ๊อบโอบมา
เอา
เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวยิ้มไว้ยิ้มไว้1 2 3
สมัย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 
ยิ้มไว้ยิ้มไว้ทุกคนยิ้มไว้
มองหน้ากันมองหน้ากัน
เออสวยจับมือกันจับมือกัน
เดี๋ยวเอาเวลไปไว้ด้านนี้ไหม
ดีดีโอเคแต่มองกล้องนี้นะ1 2 3ซบกันเอาหัวไปซบกัน
เขาจะยืนแล้วเขาจะยืนแล้ว
ว้าวก๊อฟ
เป็น
เฮ้ย
เฮ้ยเอานี่เลยนี่เลย
เอา
เอ้ยน่ารักน่ารัก
ซบกันโอ้ดูซบเหมือนกลัวเลยเฮ้ยอย่ากลัวดิเฮ้ย
มองหน้ากันเลยมองหน้ากันเลย
ผู้ชายไม่ต้องเกรงครับสบายสบาย
เออสบายสบายโอบกันโอบกันเออกอดกัน
อุ้ยเขาจะนั่งคอมไม่ได้
โอเคเอาสวยสวยสวยนี่แหละนี่แหละเอามองหน้ากันมองหน้ากันไหม
เออ
โอเคค้างไว้นะค้างไว้นะ
มาหันมองกล้องทีนี้1 2 3กล้องอยู่ทางนี้เด้อ1 2 3เออสวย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 ค้างไว้ค้างไว้ช้างหันมาแล้วช้างหันมาแล้ว1 2 3
ช้างชูงลงนิดนึงไหม
ได้
เดี๋ยวช้างนิ่งแล้วช้างนิ่งแล้ว
เอาปอนเซตไปปอน
โอเคมาหันมองหน้ากันอีกทีนึงไปจมูกแตกกันไปจมูกแตกกันสวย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 อ่ะขอช้าง
เดี๋ยวขอแตะจมูกแปะกันแป๊บนึงผมยังไม่ได้เลยอ้าวสวยสวยค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้เดี๋ยวนะขอเทคจูบหน่อยจูบหน่อยเดี๋ยวนับให้นับให้
ถอย
3 2 1เข้าค้างไว้ค้างไว้
ได้ยังพี่
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง3 2 1เข้า โอเคมาปอน
ช้างจะยกอันนี้ใช่ไหม
ถ่ายเร็วๆนะครับ
ครับผม
ได้ครับ
จับไว้ครับจับไว้ก่อน
จับไว้
ยกขาไม่เลยพี่
จับไอ้นี่ไว้
แป้งถอยแป้งถอยพี่
มินส้มเข้าไปที่
จะถ่ายไว้
พร้อมครับ
เอามือขึ้นมาจับมือจ๊อบไว้
บนสูงสูงสูง
โอเคสวยสวย
บนสูงไปบนสูงสูง
เออ
สูงสูงสูงบนสูง
หันมองหน้ากันนี่หันมองหน้ากัน ไม่ทันเว้ยยกได้ทีไหม
บนสูงบน
หันมองหน้ากันไว้ทีนี้
ยกสูงสูง
โอเคจ้ะมา1 2 3
ยกสูงสูง
เยี่ยม
เยี่ยมเอา
ได้บ่
ได้ หัวเราะได้นั่น เอา3 2 1เอาเลยหัวเราะด้วยหัวเราะด้วย
หัวเราะไปยิ้มไปยิ้มไปหันมองหน้าช้างเออนั่นแหละ สาดไปสาดไปเอาใหม่เอาใหม่สาดพร้อมกันนับพร้อมกัน3 2 1ไป สาดไปบนหัวบนหัวบนหัว เออ
ไปไปไปเรื่อยๆครับเรื่อย
ๆเป๊ะเลยนะมือหนึ่งเกาะอันนี้เราจะเป็นฝ่ายลุกแล้ว เข้ามาแบบนี้
อย่ากวนอะไรอ่ะ
ห้ามถ่ายใครมีใครถ่ายวะ อันนี้ถ่ายอยู่ กำลังที่หาย ออกช่อง YouTube เลยอ่ะ
โอ้ย ได้ไหมช้างขนาดนี้
ถอยอีกได้ไหม
อีกนิดนึงพี่เกาะข้อก่อนเกาะข้อมานี่ถอยหลังอีกได้ไหม2 9โอ้ยจะถอยได้ไปอีก ค่อยๆค่อยๆจ๊อบตามมาจ๊อบตามมา
ที่ไปแหงานอยู่ชน
เออสวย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  พี่ต้องหลบใต้ขาฝั่งนู้นให้ผมเลยนะเออสวยสวยสวยพี่
บนช้างกัด กัดเป็นหัวพี่หนู
โอเคเกาะไป เออจ๊อบโอบเลยโอบขึ้นมาโอบขึ้นมานั่นแหละสวย1 2 3มองหน้ากันนิดนึง เออเยี่ยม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 
ฟอนขออนุญาตตัด
ได้ไป
เอามองหน้ากันมองหน้ากันจูบเลยจูบเลย เอาจูบเลยจูบไปจูบไปจูบไป
โอ้โหโรแมนติกมาก
ช้างสลดมาก
ช้างมองแบบสลดมาก
โอเค
สองคนนี่ทำอะไรกันเนาะ
ช้างสลดมาก
ขอแบบเมื่อกี้แต่ว่ามือข้างหน้าจับกันแล้วก็ปลายจมูกแตะกันอีกรอบหนึ่ง โอเค เป็นประคองมือประคองมือจ๊อบประคองมือ ให้มีนอยู่ข้างบนจ๊อบอยู่ข้างล่าง ไม่ใช่
ต้องเปลี่ยนข้างไหม
ไม่ประคองแบบนี้
บอลให้เขายกขาไหม
เออถูกต้องนั่นแหละ
ช้างยกขาไหม
เออนั่นแหละเอาไปจมูกแตะกันไป สวย1 2 3ค้าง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 1 2 3เยี่ยมอีกทีนึงมินบิดหน้ามาด้านนี้อีกนิดนึงเออโอเคนิดเดียวพอนั่นแหละเช็ดหน้าขึ้นเช็ดหน้าขึ้นสวยสวยสวย
อุ้ยจะไปหาตัวน้อย
โอ้ยโอ้ย
พี่อูก่อนนะ
อ้าวขอทุกคนบ๊ายบายใส่กล้องนะครับ
โบกมือ bye bye ใส่กล้องกล้องนี้นะตัวเล็ก
3 2 1 bye bye
เออยิ้มไว้ยิ้มไว้แม่ยิ้มไว้แม่ยิ้มไว้
บ๊ายบาย
อีกหนึ่งเดี๋ยวบ๊ายบายค้างไว้นะ3 2 1บ๊ายบาย
มองกล้องยิ้มไว้ยิ้มไว้
น่ารัก
โอเค
มาทีนี้ภาพนิ่งบ้างครับยืนนิ่งๆนะยิ้มไว้ทุกคน มา1 2 3คุณแม่ไม่ยิ้มให้ผมเลย <laughs> น้องเมย์โอบคุณแม่หน่อย โอเค หนึ่งสองสาม ทีนี้ มีนมาอยู่กับคุณแม่หน่อยโอบคุณแม่หน่อยสองคนเลย อยู่นี่ไม่อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน
เดี๋ยวให้ครอบครัว
ได้เฮ้ยโอ้โหจ็อบอโลนเลยอ่ะ
มา
เอ้ยจ็อบ
คุณแม่ชิดเลยครับ
แม่ไม่กล้าแม่กลัว โอเคจ็อบมีเลยจ็อบ เอออย่างนั้นแหละมาหนึ่งสองสามคุณแม่ยิ้มหน่อยครับมาคุณแม่พร้อมนะหนึ่งสองสามแม่
โอเค
ครับ ทำทางนี้ทำทางนี้
ทำทางนี้พอชูงวงเอ้
เออยิ้มมองกล้องไว้มองกล้องไว้ ทำทางนี้ทุกคน จ๊อบโดนบังวะ ไปถ่าย
โอเคครับ
ย่อยมาดิ
ทีมงาน
เดี๋ยวถ่ายร่วมก่อน
คนไหม
เหลือแล้วยัง
แม่ถ่ายทีมงานด้วยให้หน่อยได้ไหม ทีมงาน
ได้
แป้งมา
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ให้รับชมกันเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
แสดงว่า
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เป็นการเป็นงานนะ